สวัสดีทุกคนนะครับ เนิร์ดด้านะครับกับเนิร์ดบอลนะฮะก็ ถึงแก่เวลานะครับที่จะมาทำคลิปเนิร์ดบอลอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากจบ นัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในพรีเมียร์ลีกนะครับ เราเจอเขามาก่อนในคาราบาวครับเมื่อประมาณ สองถึงสาม นัดก่อนเนาะนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าช่วงที่ผ่านมาโอเคมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะฮะก็อย่างที่ผมเคยอัดคลิปไปก็คือตอนนั้นเทนฮากก็ได้ออกจากทีมโดนปลดไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีคนขึ้นมาเป็นผู้รักษาการนะฮะผู้บัญชาการ ทดแทนนะครับในช่วงเวลาหนึ่งนะครับก็คือรุด ฟาน นิสเตอรอยนะครับอดีตโอ้โหเรียกว่า ระดับท็อปของคนยิงประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนหนึ่งเลยนะครับสำหรับพี่รุดของเรานะครับก็กลับมาเรียกได้ว่ากลับมาทำงานให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฐานะโค้ชนะฮะก็เริ่มต้นจากการเป็น ผู้ช่วยโค้ชเขาเรียกผู้ช่วย head coach ผู้ช่วย manager เขาเรียกว่าอะไรนะก็คือเป็นอันนั่นแหละก็เป็นโค้ชที่ทำงานร่วมกับเทนฮากแหละนะครับในตอนนั้นนะฮะแล้วก็พอเทนฮากปลดปุ๊บ หลายๆคนก็ตีความกันไปว่าเอ๊ะเขาก็น่าจะดันพี่รุดเนี่ยแหละขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะด้วยความรักในแฟนๆนะครับความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาคือคนที่รู้จักแมนยูดีที่สุด ฉะนั้นแล้ว ก็ต้องเป็นเขาหรือเปล่าที่จะต้องขึ้นมาดำรงตำแหน่งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้าไม่ติดว่าเราเคยมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นตอนสมัยโอเล่กุน่าโซชานะครับ <laughs> ก็ ก็น่าคิดนะฮะแต่พอมีโอเล่ที่มัน มันดีในช่วงเวลาหนึ่งเลยเนาะอืมแต่มันก็ มีความ ถูลู่ถูลังนะฮะในจนถึงจุดหนึ่งที่สุดท้ายก็ต้องแยกย้ายกันไปนะครับก็เลยเหมือนกับว่า ก็เหมือนโอเล่เองก็แอบเสีย รังวัดไปนิดนึงอยู่เหมือนกันนะฮะก็แต่จะบอกงั้นก็ไม่ถูกอะผมว่ามันด้วยอะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่างมันไม่ได้เอื้ออำนวยโอเล่ขนาดนั้นนะในตอนนั้นนะ เออตอนนี้มันก็ดีขึ้นแหละนะครับมีคนอ่าที่ถือว่าเป็นผู้ดูแล อ่าผู้บัญชาการที่เป็นฟุตบอลจริงๆอะไรฮะก็ถ้าเกิดเป็นยุคนี้ถ้าเกิดโอเล่มาอยู่ก็มันก็อาจจะ เป็นอีกแบบหนึ่งไปก็ได้นะครับแต่เราก็ไม่รู้ครับไม่มีอะไรที่เราบอกได้ <laughs> ก็ไม่ได้หมายความว่าเราเราจะมั่นใจกันอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ก็คิดว่า ใน ในช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าตอนเนี้ย เรามีคนที่ช่วยดูแลหลังบ้านให้แล้วอะไรเงี้ยหน้าบ้านมันก็ทำงานกันได้ดีขึ้นแหละนะครับอ่ะคราวนี้เรามาพูดถึงช่วงเวลาที่ถือว่า เราก็มีเขาเรียกนะฮันนีมูนนิดๆเนาะนะฮะกับทางรุด ฟาน นิสเตอรอยนะครับก็ สี่นัดที่ผ่านมานะครับผมดูไปทั้งหมดสองนัดด้วยกันผมดูนัดที่เราเจอกับเชลซีนะครับก็คือในพรีเมียร์ลีกนั่นแหละนะครับแล้วก็นัดล่าสุดก็คือนัดวันนี้นะครับแมนยูเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับส่วนอีกสองนัดผมยอมรับสารภาพตรงๆเลยดูแต่ไฮไลท์ครับเพราะว่า ไม่ไหวจริงๆช่วงนี้ นะ ขอนอนเยอะหน่อย <laughs> รู้สึกว่าแบบ งานค่อนข้างแน่นนะฮะแน่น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 เลยจริงๆนะฮะก็เลยรู้สึกว่าแบบเออถ้าเกิดเลือกได้ก็โอเคเราอยากจะเชียร์พี่รุจแหละแต่เราขอ <laughs> เลือกสุขภาพก่อนแล้วกันนะฮะก็เลยแบบเน้นนอนนะฮะก็แล้วก็มาดูผลตอนเช้านะครับก็เออแล้วก็ไปดูคนไฮลงไฮไลท์นะครับก็ดีใจนะครับกับ ถือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนาะเราก็ถือว่าเกมรุก สากกระเบือนั่นแหละนะฮะคือต้องบอกงี้ถามว่าไอสิ่งที่พี่รุจเข้ามาทำเนี่ยมันช่วยปรับ ทิศทางของทีมให้มันดีขึ้นแบบทันตาเห็นไหมผมว่ามันก็ไม่เชิงขนาดนั้นหรอก ผมว่ามันก็อาจจะยัง มีความแท็กติกแบบเทนฮากติดมาอยู่เนาะนะครับ เอ่อแต่มันด้วยความที่ผมว่ามันในแง่ของมวลบรรยากาศอะไรต่างๆนักเตะเริ่มตั้งคำถามกับโค้ชเทนฮากเอ๊จะไหวไม่ไหวอะไรยังไงนะฮะเหมือนกับว่าตอนนี้เหมือนกับตอนนั้นน่ะต้องใช้ตอนนั้นเหมือนกับว่ารับคำสั่งมาบางทีก็ไม่เคลียร์อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้ว มันก็มีผลต่อ อย่างที่ผมเคยบอกไปแหละคือเปลี่ยนนักเตะมัน <laughs> มันไม่ได้เปลี่ยนง่ายขนาดนั้นอยู่แล้วถ้าเกิดเปลี่ยนโค้ชอ่ะอันนั้นอ่ะเปลี่ยนง่ายสุดเปลี่ยนหนึ่งตำแหน่งจบแล้วก็ปรับบรรยากาศทุกอย่างให้กลับมาเหมือนคล้ายๆกับ set zero อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นะครับก็นั่นแหละคือพอไปอย่างนั้นปุ๊บก็ รุดมีเวลาทำทีมประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์เองมั้งนะฮะรวมๆกันในมุมของการขึ้นมาเป็น Head Coach เนาะนะฮะ ก็ มันก็อาจจะได้เห็นเกมรุกที่ดูดีขึ้นแต่ผมว่าหลักๆมันคือนักเตะเล่นกันตั้งใจขึ้นอะไรต่อมีอะไรพิสูจน์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่ว่า ก็อย่าลืมว่า นักเตะก็อาจจะได้รู้เรื่องราวที่ว่ามันจะมีโค้ชคนใหม่เข้ามา ล่วงหน้าแล้วล่ะนะครับแล้วก็เริ่มรู้แล้วล่ะว่าเขาเป็นใครอะไรเงี้ยซึ่งผมก็จะพูดต่อไปในคลิปนี้แหละนะครับ เขาก็ต้องพิสูจน์ ผลงานให้ให้โค้ชใหม่ได้เห็นว่าเฮ้ย อย่าพึ่งหมดหวังกับกูนะเฮ้ย เชื่อในตัวกู trust me trust me I am the best for you <laughs> อะไรอย่างนั้นไปนะครับก็เพราะว่า <laughs> ผมว่ายังไง ถึงแม้เขาจะอยู่โปรตุเกสแต่เขาก็สามารถที่จะเปิดดูทีวี เปิดดู iPad เปิดดูอะไรต่อมีอะไรที่เขาดูได้ และเขาก็สามารถวิเคราะห์ได้ว่าโอเคเอ้ยวิธีการเล่นของแมนยูไนเต็ดในตอนเวลาก่อนที่เขาจะเข้าไปเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ หลังจาก การปลดวันเทนฮากไปอะไรเงี้ยมันก็ต้องพิสูจน์กันนิดนึงเนาะนะครับ แต่สุดท้ายสุดสุดท้ายมันก็คงจะต้องไปดูให้เห็นตาเนื้อ ตาเนื้อก็คือแบบเออดูเห็นสองตาเห็นตาแบบสดๆอะว่าแบบเออเฮ้ยมันอาจจะมีรายละเอียดอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่เราสามารถที่จะไปช่วยเพิ่ม skill ให้กับนักเตะได้อะไรอย่างงี้นะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราก็ต้องมาว่ากันไปนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นนัดที่ สร้างเขาเรียกว่าเป็นมวลความรู้สึกดีๆที่มันเกิดขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นบูโน่นะครับที่เป็น นัดที่สองร้อยห้าสิบในนามของนักเตะแมนยูนะครับแล้วก็ ถือว่ากัปตันของเราก็ทำงานได้จนกลายเป็น เอ็ม วี พี ของนัดนี้ไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งลูกที่ยิงนะฮะหนึ่งลูกยิงนะครับแล้วก็หนึ่งแอสซิสต์นะครับความจริงเกือบจะหนึ่งด้วยซ้ำเพราะว่า เอ่อ <laughs> ถ้าไม่ติดว่าแบบ ไม่รู้ว่าหม่งหม่งหม่งแป๊กหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างอ่ะแต่กลายเป็นว่ามันไปแป๊กตรงหน้าขาของอ่า เซนเตอร์แบ็กของทางเลสเตอร์นะครับแล้วก็คริสเตนเซนมั้งผมจำชื่อไม่พลาดนะครับก็เข้าประตูไปนะครับลูกที่สองก็เลยเป็นลูกที่แบบว่าเออเป็น own goal ของทาง เลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็นั่นแหละลูกแต่ละลูกผมพูดได้เลยว่าวันนี้ ถือว่าเป็นการทำประตูที่ค่อนข้างน่าประทับใจใช้คำนี้แล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกแรกนะฮะบูโน่นะฮะที่ยิงเข้าไปซึ่งแต่แต่ที่ผม ติดใจมากเป็นพิเศษสำหรับลูกนี้คืออะไรไหม การตอกส้นของอามัดดิยาโร่เนี่ย <laughs> แบบดูเล่นแบบดูเล่นแบบ <laughs> เขาใช้คำว่าอะไรนะเหมือนกับแบบดูคูลๆอ่ะดูเท่ๆอ่ะแบบ <laughs> ดูแบบเดินเดินดอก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 เฮ้ยลุกมาโป้งเออโป้งโป้งไวๆแล้วก็ลูกก็ไปอยู่ที่บูโน่แล้วบูโน่ก็โอ้โหซัด นะฮะ สวยงามนะฮะลูกที่ลูกแรกนี่เป็นลูกที่สวยงามนะครับแต่ก็ยัง สู้อีกลูกไม่ได้ลูกที่สามนะฮะลูกที่ถือว่าเรียกความมั่นใจของอเลฮันโดกานาโชนะฮะที่ ถือว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับก็โดนโอ้โหโขกสับวิพากษ์วิจารณ์หนักหน่วงอยู่นะฮะแต่ก็พูดตรงๆว่าอันนี้ก็เป็น ผลงานที่เกิดขึ้นจากการกระทำตัวเองด้วยนะครับก็คือเล่นเห็นแก่ตัวไปหน่อยนะครับติด act ติด art นะครับอยากจะโชว์แบบอยากจะโชว์ความเป็นฮีโร่แต่ไม่ได้ดูเลยว่าฟุตบอลมันเล่นกันเป็นทีมอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ก็ต้องพูดกันตรงๆอะเนาะนะฮะแต่ตอนนี้ก็ น่าจะเป็นลูกที่ถือว่าวันนี้ลูกที่เราปิดกล่องในการเอาชนะ สามศูนย์ เนี่ยก็ได้เป็นลูกที่เรียกความมั่นใจของกานาโชกลับมาได้นะครับแล้วก็ เห็นเขาก็ตีความมาแหละว่ากานาโชดูไม่ได้ดีใจขนาดนั้นก็คงจะแบกความ กดดันเอาไว้อยู่แหละนะครับแล้วก็มีดราม่าที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมาด้วยเหมือนกับมีความพึมพำพึมพำในระหว่างที่เขากำลังเซ็นลายเซ็นกับแฟนบอลอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าเหมือนกับแฟนบอลก็เหมือนกับเจตนาดีหรือเปล่าไม่รู้นะหรือว่าอาจจะทำคอนเทนต์หมายถึงว่าเอออยากจะโชว์คอนเทนต์อยากจะทำคอนเทนต์ แอบด่ากานาโชอะไรอย่างงี้นะฮะก็แบบเฮ้ยนายอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นสิอะไรอย่างเงี้ยกานาโชก็เลยออกไปแบบแบบเย็นๆคูลๆนะครับเดือดเดือดเอ้ยแบบเจอว่าเดือดเดือดก็เดือดเดือดแหละแต่เดือดเดือดแบบ เยือกเย็นนะครับว่า เองก็มาเล่นเองสิอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้โห เปรี้ยวใจมากนะฮะแต่อ่ะเอาเป็นว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องของดราม่าที่มันผ่านพ้นไปนะครับวันนี้เขาก็พิสูจน์ตัวเองแล้วเขาก็สามารถทำประตูได้นะครับแต่ก็หวังว่านะครับก็ นะ คือในเมื่อโค้ชใหม่กำลังจะเข้ามาแล้วนะผมว่าการาโชต้องตั้งสติตัวเองเนาะแล้วก็รู้สักทีว่าการที่คุณไปด้วยกันเป็นทีมอ่ะมันมันย่อมดีกว่าคุณไปคนเดียวอ่ะคือ คุณอยากจะเป็นโรนัลโดคนต่อไปไม่มีใครว่าหรอกถ้าเกิดคุณทำได้จริงๆอ่ะผมก็ชื่นชมคุณนะผมก็รู้สึกว่าเออคุณคุณก็มีความมั่นใจคุณก็มีความ ไปขนาดนั้นได้แหละแต่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในระหว่างทางในระหว่างเนี้ยผมว่า ในเมื่อคุณยังไม่แข็งแกร่งขนาดนั้นนะคุณยังไม่ได้เป็นคนแบบปิดโป้ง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 ไม่ทำประตูได้ถี่ขนาดนั้นนะผมว่านั่นแหละผมว่ามันต้องเป็นมองเรื่องของการเล่นเป็นทีมมากกว่าการเล่นเพื่อฉายเดี่ยวนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะฮะ อ่ะแต่วันนี้ก็ถือว่าจบกันลงไปกัน กับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ผลงานก็ถือว่าเราทำให้เรานะครับกลับมา มีผล ที่ดีถึงแม้ว่าตอนนี้เรายังอยู่อันดับประมาณกลางตาราง สิบสอง สิบสาม ในแถวนี้นะครับแต่ก็ถือว่ากระชั้นลงมากับ ช่วงบนๆและก็คือตอนนี้ top four เหมือนว่าจะห่างจากเราแค่สามแต้มนะครับซึ่งตอนนี้ผมอัดในตอนที่ยังไม่มีอ่ายังไม่ได้เริ่มนัดของทาง อาร์เซนอลแล้วก็เชลซีนะครับซึ่งเขาอยู่ในอันดับประมาณห้า หก สี่ ห้าแถวๆนี้แหละนะครับถ้าเกิดเขาชนะนู่นนี่นั่นก็เดี๋ยวคงต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันไปนะครับแต่ตอนเนี้ยหลักๆอ่ะเท่าที่พูดพูดถึงคุยตอนเนี้ยคือแต้มมันห่างแค่เพียงสามแต้มฉะนั้นแล้วแมนยูกับโอกาสในการ ลุ้น top four ก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ มันอาจจะเป็นผมว่าช่วงนี้มันเป็นเหมือนกับพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกไงก็ไม่รู้นะเหมือนหลายๆทีมฟอร์มนัดกันฟอร์มตกนะฮะสำหรับ top อ่าเขาเรียกว่า big team big six อะไรอย่างงี้นะฮะ อ่ายกเว้นแค่ทีมเดียวนะครับพี่ก็ไปทำอะไรเขาไม่ได้นะครับพี่พี่ๆนะฮะพี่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 ๆหงแดงนะฮะ สุดยอด <laughs> สุดยอด ชื่นชมนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับเราก็ดีใจไปกับรุดนะครับกับช่วงเวลาสั้นๆที่ถือว่าเขาได้ขึ้นมาเป็น Head Coach ถึงแม้จะเป็นแค่ interim เป็นแค่ชั่วคราวก็ตามทีเถอะนะครับตอนแรกเราก็หวังว่าเขาคงจะอยู่กัน นานๆประมาณสมมุติว่าเออแบบ จบปีแล้วก็ค่อยไปหาเฮดโค้ชคนใหม่มาอะไรอย่างนี้นะฮะแต่แมนยูไม่คิดอย่างนั้นครับแมนยูคิดว่าเฮ้อจังหวะนี้ถ้าฉันจะต้องเอาใครคนหนึ่งเข้ามาแล้วเป็นคนที่ ถือว่ากำลังน่าจับตามองเป็นเฮดโค้ชที่โอ้โหกำลังเนื้อหอมสุดๆในตลาดอะไรอย่างนี้จะว่าในตลาดมันก็คงจะใช่แหละเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ทีมเราที่เล็งคนนี้นะฮะมันยังมีอีกหลายหลายทีมเคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลนะฮะเคยมีข่าวว่ามีโอกาสจะมาทำงานให้กับแมนซิตี้ตามรอย อ่าเขาเรียกอะไรนะตามรอย ตามรอยคนที่เขาตอนนี้เดี๋ยวเขาจะไปอยู่แมนซิตี้อ่ะผมผมจำตำแหน่งไม่ได้แล้วนะครับขออภัยด้วยนะฮะ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆทีมที่จ้องตาเขาอยู่อยู่เหมือนกันจ้องตาเป็นมันแหละแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ก็คือกะว่าก็คือเดี๋ยวจบสิ้นฤดูกาลแล้วค่อยมาว่ากันแล้วกันนะฮะแต่แมนยูไม่รอครับแมนยูรีบฉวยนะฮะรีบไปเคลียร์นะครับแล้วก็ด้วยความที่ไปปิดบัญชีได้ตรงที่ว่าเอ้ยทาง Sporting Lisbon นะครับเขาก็เปิดอ่าเขาเรียกว่าเปิดช่องในการแบบว่าถ้าเกิดรู้ว่าจะเอาเฮดโค้ชของฉันไปเนี่ยคุณเสียเงินจ่ายค่าฉีกสัญญาตรงเนี้ย คุณก็เอาไปได้เลยอ่ะแล้วมันเป็นค่าฉีกสัญญาที่มันมูลค่าไม่ได้เยอะมากแต่อันนี้ยังไม่ต้องเรียกว่าวงเขาเรียกว่านะมีดอกจันนิดนึงว่าอันนี้เป็นวงเงินประมาณสิบล้านยูโรมั้งฮะแต่ยังไม่รวมค่าที่ต้องจ่ายเพิ่มเพื่อที่จะดึงทีมที่เป็น อ่าเฮดเขาเรียกนะสตาฟโค้ชของเขาที่เป็นทีมที่จะตามมาด้วยเนี่ยด้วยแล้วก็อีกอีกอันนึงก็คือเหมือนจะเป็นเรื่องของการ ฉีกเพื่อ มีมีผลในการไม่ต้องรอสามสิบวันมั้งอะไรสักอย่าง something แหละคือพูดง่ายได้เกิดแต่ว่าไม่ฉีกตรงเนี้ย ไม่จ่ายตรงเนี้ยมันก็จะต้องรอเขาไปอีกสักระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาคงมองว่าถ้าเกิดจังหวะเวลาเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีฟีฟ่าอีกรอบหนึ่งเนาะในตอนเดือนพฤศจิกายนที่กำลังจะ จบจบกันในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับก็คือจะไปเริ่มฟีฟ่าเดย์อีกรอบหนึ่งเนี่ยก็ต้องใช้จังหวะนี้แหละในการรีบชิงมาก่อนเพื่อที่จะเอาโค้ชคนใหม่เข้ามาแล้วมาปรับเปลี่ยนทีมไปสู่ทิศทางในการลุ้น top four อีกครั้งหนึ่งนะครับและเขาคนนั้นก็คือรูเบน อโมริมครับผม Hello อโมริม Welcome to Manchester United Hey <laughs> พูดเพื่อ <laughs> นะฮะอ่ะก็วันนี้ก็เรียกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของรุดในตำแหน่ง Head Coach ชั่วคราวนะครับแล้วพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะฮะถ้าเกิดใครหลายๆคนช้อปปิ้งกันเสร็จแล้วก็อย่าลืมไป <laughs> ให้กำลังใจอโมริมนะฮะกับการคว้ากับการรับตำแหน่งวันแรกของ Head Coach ที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับก็อ่ะก็ คือผมต้องออกตัวอย่างนี้ก่อนว่าผมเองอ่ะ รู้จักมาบ้างอโมริมแต่เคยดูผลงานเขาไหมก็คงไม่เคยอยู่แล้วแหละเพราะว่าหลักๆเขาอยู่ที่โปรตุเกสเนาะนะครับคือได้ยินมาบ้างโอเคตอนที่เขามีข่าวกับลิเวอร์พูลมีข่าวกับทีมหลายๆทีมอะไรอย่างงี้นะฮะก็ คือเขาเริ่มเข้ามาในหูแล้วนะครับแต่ตอนนั้นยังไม่ได้รู้หรอกว่าเขามีวิธีการในงาน จัดการนักเตะอะไรยังไงนะครับจนกระทั่งพอเออเริ่มมีข่าวแหลมเข้ามาว่าแมนยูสนใจแล้วก็จะไป ดึงเขาเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มมีคนมาพูดถึงแล้วว่าเอ้ยวิธีการเล่นของอโมริมเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันนะฮะคือของเราปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะเป็นประมาณว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง อะไรอย่างนี้หรือว่าอาจจะมีสี่ อาจจะมี สี่ สาม สามนู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่หลักๆคือแบ็คอ่ะทั้ง โซนหลังทั้งหมดสี่คนนะฮะ แต่อโมริมอ่ะเขา ออกตัวว่าเขาจะถนัดมุมของการเล่น สาม สี่ สาม นะฮะ สาม สี่ สาม สาม หลังหลังสามนั่นแหละนะฮะ แล้วก็จะเน้นความ จัดๆอยู่ตรงที่ ปีกที่เป็นตัววิงแบ็กอ่ะต้องเรียกว่าวิงแบ็กนะฮะก็คือคนที่สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่ง ตัวรุก ที่เป็นตัวตัววิงเนี่ยตัวปีกกันแหละกับตัวแบ็กก็คือเป็นเหมือนกับแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับก็คือวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับในการที่จะช่วยทั้งดูแลบัญชาการเกมรับแล้วก็ขณะเดียวกันเกมรุกถ้าเกิดมีจังหวะก็คือต้องก็คือต้องส่งลูกหรือว่าต้องพยายามที่จะเอาลูกขึ้นไปข้างบนอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นตำแหน่งที่ โอ้มันท้าทายความสามารถของ นักเตะมากมายเลยนะแล้วแมนยูผมอ่ะมีข้อกังวลอยู่ตรงนี้เลยก็คือ ตอนนี้ผมอาจจะมีข้อกังวลลดลงไปหนึ่งข้อก็คือมัสลาอุยมัสลาวีเนี่ยผมว่าเล่นได้นะครับผมว่าเขาเขาเล่นในตำแหน่ง ไม่ไม่ซ้ายก็ขวาแต่เขาคงจะต้องเล่นขวาแหละเพื่อความธรรมชาติของเขาเนาะ ข้อต่อมาที่กังวลมากกว่าคือทางฝั่งซ้ายนี่แหละที่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดจะหาวิงแบ็กซ้ายเนี่ย ผมว่าต้องหาใหม่ คืออันนี้ก็พูดตรงๆว่าเราก็ไม่ได้สบประมาททางลุคชอเนาะว่าถามลุคชอเล่นไหมเล่นไหมเล่นได้แต่ ลุคชอก็ดันมีประวัติของการเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็เจ็บบ่อยเหลือเกินนะฮะคือตอนนี้โอเคเริ่มกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วล่ะนะครับแต่ก็ยังรู้สึกว่า มันไม่ยังไม่มีอะไรที่มั่นใจได้ว่าลุคชอจะกลับมาได้แบบยาวๆอ่ะมันก็ผมก็เลยเลยคิดว่าถ้าตอนนี้ลุคชอยังกลับมาไม่ได้นะก็ยังเป็นข้อกังวลสำหรับทางฝั่งซ้ายอยู่ดีนะครับ คือโอเคคือแต่แต่ถามว่าขวาอ่ะผมพูดอย่างนี้ขวาเนี่ยผมรู้สึกว่า ถ้าเกิด มัสลาวีเล่นได้อ่ะแล้วถ้าเกิดมันมี something เกิดขึ้นแล้วทำให้มัสลาวีเจ็บ ผมก็ยังรู้สึกว่าโอเคเฮ้ยมันก็ยังมีคนที่มาทดแทนได้อย่างอามัดดิยาโร่ครับผมว่าเขาก็พอเล่นเกมรับได้เหมือนกันนะฮะในระดับหนึ่งเนาะนะครับแต่ ฝั่งซ้ายแหละอันนี้ยังเป็นข้อกังวลอยู่คือเพราะผมรู้สึกว่า ธรรมชาติของอ่ะอย่างการนาโชเอยแรชฟอร์ดเอยผมว่าเขาไม่ ไม่ถนัดในการเล่นเกมรับแน่ๆผมรู้สึกว่าโอเคมันอาจจะลงมาช่วยบ้างแต่ถ้าเกิดลงมาตลอดเวลาผมว่ามันไม่ใช่ความถนัดของเขาหรอกผมว่ามันต้องหาคนที่มา ลงตรงนี้แทนนะฮะซึ่งอันนี้เป็นข้อหนึ่งที่ผม ให้ข้อสังเกตไว้ก่อนว่าอันเนี้ยในตลาดหน้าหนาวมีโอกาสอยู่พอสมควรแหละที่ผมว่าจะต้องหา วิงแบ็กทางฝั่งซ้ายนะฮะมาเติมนะครับอย่างน้อยๆต้องมีหนึ่งคนนะครับ เลยก่อนเลยนะฮะ ส่วนหลังสามโอเคประเด็นหลังสามผม ผมรู้สึกมันไม่ได้มีข้อกังวลตรงนี้มากมายเพราะว่าโอเคคือถ้าเกิดตอนก่อนหน้านี้ นักเตะยังไม่กลับมาเลนนี่โยโรยังไม่กลับมาซ้อมอันเนี้ยผมจะกังวลแต่ตอนเนี้ยโอเคมันมีเลนนี่โยโรกลับมาแล้วนู่นนี่นั่นกลับมาแล้วเออแล้วก็เหมือนกับเดี๋ยวก็จะมีแฮร์รี่แม็กไกวร์อะไรด้วยอะไรเงี้ยเออก็ผมผมก็รู้สึกว่าโอเคหลังสามก็ยังพอเป็นไปได้สำหรับการเล่นอ่าของแมนยูนะครับ โดยในในในเวลานี้นะครับใช้คำว่าในเวลานี้ด้วยนะครับอ่ะ แต่หลังจากนี้นะครับผมว่าก็ต้องมาดูแล้วล่ะว่ามิติของเกมรุกของทางอโมริมเนี่ยจะเข้ามาปรับอะไรได้มากมายขนาดไหนนะครับแต่ ถ้าผมออกตัวตรงนี้ก่อนเลยคือผมเองอ่ะไม่กล้าคาดหวังอะไรกับอโมริมมากเพราะผม มันเหมือนเป็นความ ในใจเนาะแบบว่าแบบเออเราแบบเราเคยคิดว่าโค้ชคนนั้นโอเคโค้ชคนนี้ดีนู่นนี่นั่นโปรไฟล์หรูเลิศอะไรอย่างเงี้ยพอถึงเวลาจริง คือแมนยูมันเป็นทีมแบบ <laughs> ทีมประหลาดอ่ะ <laughs> มันเป็นทีมใหญ่อ่ะที่ประหลาดอ่ะมันเหมือนนึกออกไหมคือแบบ มันมันจะมีความ บารมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่าบางทีนักเตะก็มากกว่าโค้ชบางทีนักเตะก็เล่นแบบก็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 ทำตัวแบบใหญ่โตอย่างเงี้ยนะฮะซึ่ง มันก็เป็นสิ่งที่โค้ชต้องลงมาทำงานในแง่ของการคุยกับนักเตะแล้วก็พยายามทำความเข้าใจแล้วก็พยายามปรับ ให้นักเตะอยู่ในความ respect โค้ชด้วยแล้วอโมริมเนี่ยมันก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งที่เขาตั้งคำถามไว้อยู่คืออโมริมเนี่ยความอาวุโสเนี่ยมันยังไม่ได้เยอะมาก สามเก้าเองมั้งคืออายุ ห่างจากโรนัลโดไม่กี่วันเองมั้งโรนัลโดนี่หมายถึงคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะ นั่นแหละคือ มันก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้ใครหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะ จะไหวหรือเปล่าว่าอโมริมจะเอาชื่อมาทิ้งในพรีเมียร์ลีกหรือเปล่าว่าอะไรอย่างงี้นะฮะผมเองก็ออกตัวก่อนว่าผมเองก็ยัง มีความ ห้าสิบห้าสิบ เนาะนะครับแต่ถามว่าเราเชียร์ไหมว่าใครเข้ามาแล้วเขาปรับทำทีมดีขึ้นผมเชียร์อยู่แล้วผมไม่มีปัญหาหรอกแต่ปัญหาอยู่ที่ว่า อะไรที่จะเป็นหลักประกันว่าเขาจะอยู่กับเราได้ยาวจริงๆอยู่เกินสองปีอ่ะผมผมให้เลสเซเลยก่อนเลยสองปีขอสองปีก่อนเลย ถ้าเกิดสองปีผ่านไปได้แล้วเข้าสู่ปีที่สามแล้วทิศทางทีมมันดีขึ้นจริงอ่ะอันนี้ผมก็น่าลุ้นแหละว่าคงจะได้ไปไปกันยาวๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดปีสองแล้วทีมยังอยู่สภาพแบบ สุ่มเสี่ยงในการลุ้น top four top six อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าก็ค่อนข้างจะลำบากอยู่เนาะนะฮะ อ่ะแต่เราก็เชียร์กันไปครับในเมื่อเขาแต่งตั้งกันไปเรียบร้อยแล้ว Official กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับอโมริมก็จะมาอยู่เป็น Head Coach คนใหม่ Head Coach คนใหม่ของ Manchester United นะครับตอนนี้เปลี่ยนตำแหน่งแล้วไม่ใช่ Manager อีกต่อไปเป็น Head Coach นะฮะคือจะไม่มีอำนาจในการตัดสินใจทุกๆเรื่องขนาดนั้นหลักๆคือการดูแล ภาพรวมของการแข่งขันในสนามนะฮะเรื่องของการดูแลนักเตะด้วยนั่นนะฮะเกี่ยวเรื่องแค่นั้นแต่ในเรื่องที่มันเรื่องของการ management นะฮะการบริหารจัดการเรื่องของบุคคลบุคลากร การจัดซื้อจัดหาการขายนักเตะการซื้อนักเตะอะไรเงี้ยที่จะเป็นงานที่ส่วนของหลังบ้านก็คือทางเซอร์จิมนะฮะทาง ของ เอเนออส แหละในการจัดการตรงนี้ไปนะครับก็อ่ะ มาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผลลัพธ์ของแมนยูในยุคใหม่หลังจากการเข้ามาของรูเบน อโมริมจะ ดูดีขนาดไหนนะครับแล้วจะไปได้ไกลถึงขั้นระดับที่ว่า จะเป็นโค้ชที่มาเพื่อพาเราคว้าแชมป์ พรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่า <laughs> บอกได้เลยว่า ยังเห็นภาพตรงนี้ได้ไม่เคลียร์ครับแต่ขอแค่ว่าเข้ามาปีนี้แล้วจบ top four ได้ผมว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจสำหรับอโมริมและในการกอบกู้ทีมที่ จากที่สภาพทีมแบบโอ้โห หนักหนักเหลือเกินนะฮะสู่การเป็นทีมที่ อยู่บนหัวตารางได้นะครับซึ่งโอเค ต้องขอบคุณรุดด้วยแหละว่ารุดทำให้งานนี้มันดูง่ายขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะฮะตอนนี้อย่างที่บอกพอลด step ลงมาเหลือประมาณห่างกันไม่เกินสามแต้มหกแต้มเนี่ยผมว่าแมนยูยังพอมี gap ที่จะสามารถปีนขึ้นไปได้นะครับยังคิดว่าดีไม่ดียังทันคริสต์มาสอาจจะได้เห็นแมนยูไปอยู่แถวๆอันดับสี่อันดับห้า อาจจะเป็นภาพฝันนะแต่เข้าใจผมนิดนึงว่า ก็ก็ขอให้มันฝันนิดนึงแล้วกันเพราะว่ามันยังมีโอกาสในการที่มันจะไปได้แล้วผมรู้สึกว่า gap สี่ gap ตรงเนี้ยมันมันเป็นไปได้อยู่นะฮะแต่อ่ะสุดท้ายมันจะไม่ได้ก็ช่างมันแต่เอาเป็นว่า ขอได้ฝันก่อนแล้วกัน <laughs> นะฮะนาทีนี้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับอัดคลิปประมาณสักยี่สิบนาทีก็คุยกันเพียงพอแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันหลังจาก ผ่านพ้นวันพรุ่งนี้ซึ่งก็จะมีโค้ชใหม่เข้ามาและเขาก็จะมา อ่านู่นนี่นั่นนะฮะคงจะได้มาสัมภาษณ์เยอะแยะเลยเอ๊ะทำไมถึงเรื่องแมนยูทำไมต้องเป็นแมนยูนู่นนี่นั่นทำไมคุณถึงสละตัวเองออกมาจากลิสบอนอะไรอย่างนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาว่ากัน ไม่ใช่ว่ากันผมหมายถึงว่า <laughs> เดี๋ยวมาว่ากันหลังจาก การผ่านนัดแรกของทางอโมริมไปนะครับก็คงจะได้มาอัดคลิปคุยกัน เล็กน้อยนะครับ <laughs> เล็กน้อยยี่สิบนาทีนะครับ <laughs> เล็กน้อยมากเลย ยาวเหลือเกินนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ